ท่ามกลางความเงียบงันของผืนทะเลทรายกว้างใหญ่ที่ไม่มีสิ่งใดนอกจากสายลมร้อนและผืนทรายที่ทอดตัวยาวสุดสายตากลับมีเสียงปริศนาบางอย่างที่มนุษย์ไม่สามารถหาคำตอบได้เสียงสั่นสะเทือนที่ดังมาจากใต้ผืนทรายบางครั้งเป็นเสียงต่ำที่ดังก้องคล้ายแผ่นดินไหวบางครั้งกลับแผ่วเบาราวกับเสียงลมหายใจของโลกหลายคนเรียกมันว่าเสียงของทะเลทรายแต่แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งไปในเรื่องราวของเสียงปริศนานี้ตั้งแต่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์เรื่องเล่าจากชนเผ่าไปจนถึงสมมติฐานที่ชวนให้ขนลุก ตอนที่ 1 การค้นพบเสียงลึกลับครั้งแรก เรื่องราวของเสียงสั่นสะเทือนใต้ทะเลทรายไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันแต่มีการบันทึกไว้ตั้งแต่สมัยโบราณนักเดินทางและพ่อค้าที่ข้ามเส้นทางสายไหมมักเล่าตรงกันว่าระหว่างเดินทางกลางทะเลทรายกว้างใหญ่พวกเขาได้ยินเสียงประหลาดดังขึ้นจากพื้นทรายเสียงนั้นไม่ใช่เสียงลมไม่ใช่เสียงสัตว์และไม่ใช่เสียงฝีเท้ามนุษย์มันเป็นเสียงก้องต่ำที่สั่นสะเทือนอยู่ในอากาศคล้ายเสียงกลองยักษ์ที่ถูกตีซ้ำๆจากใต้ดิน นักบันทึกประวัติศาสตร์ในโลกอาหรับเช่นอิบนุบัตตูตะเคยจดไว้ว่าระหว่างเดินทางในทะเลทรายซาฮาราเขาและคณะได้ยินเสียงดังก้องราวกับแผ่นดินไหวแต่เมื่อมองรอบตัวกลับไม่มีร่องรอยการสั่นสะเทือนใดๆเกิดขึ้นกับผืนดิน ต่อมาในศตวรรษที่ 13 มาโคโปโลนักเดินทางชาวเวนิสได้กล่าวถึงปรากฏการณ์คล้ายกันระหว่างข้ามทะเลทรายโกบีเขาเขียนไว้ว่ากลางคืนบางครั้งจะได้ยินเสียงเหมือนกลองสงครามหรือเสียงคนตะโกนเรียกชื่อกันแต่เมื่อหันไปดูกลับพบเพียงทะเลทรายว่างเปล่าความเงียบสงัดที่ตัดกับเสียงปริศนานั้นทำให้หลายคนในคณะถึงกับขวัญเสีย ชนเผ่าพื้นเมืองที่อาศัยอยู่รอบๆทะเลทรายเองก็มีคำอธิบายในแบบของพวกเขาบางเผ่าเชื่อว่านั่นคือเสียงของวิญญาณนักรบที่ล้มตายเสียงที่ยังคงก้องกังวานอยู่ใต้ผืนทรายเพื่อเตือนผู้บุกรุกบางเผ่ากลับเชื่อว่าเป็นเสียงจากสิ่งมีชีวิตใต้ดินที่กำลังส่งสัญญาณบอกบางอย่างกับมนุษย์ การค้นพบครั้งแรกๆจึงไม่ได้มาในรูปแบบการทดลองทางวิทยาศาสตร์หากแต่มาในรูปแบบของตำนานบันทึกการเดินทางและความเชื่อที่แตกต่างกันแต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือทุกคนต่างยืนยันว่าเสียงนั้นมีอยู่จริงและมันเป็นเสียงที่ไม่อาจอธิบายได้ง่ายๆตอนที่ 2 คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ เมื่อเสียงปริศนาใต้ทะเลทรายเริ่มถูกเล่าขานมากขึ้นนักวิทยาศาสตร์ในยุคใหม่ก็เริ่มสนใจปรากฏการณ์นี้อย่างจริงจังงานวิจัยหลายชิ้นพยายามหาคำตอบว่าเหตุใดทะเลทรายบางแห่งจึงร้องเพลงได้ นักฟิสิกส์อธิบายว่าเสียงเหล่านี้เกิดจากการไหลตัวของเม็ดทรายจำนวนมหาศาลเมื่อทรายที่มีขนาดใกล้เคียงกันและแห้งสนิทเคลื่อนตัวลงมาตามเนินสูงจะเกิดแรงเสียดทานสะสมพลังงานดังกล่าวจะถูกปลดปล่อยออกมาในรูปของคลื่นเสียงคล้ายกับการที่เราลูบถ้วยแก้วแล้วเกิดเสียงก้องแต่ในระดับที่ใหญ่กว่ามหาศาล สิ่งที่น่าทึ่งคือเสียงที่เกิดขึ้นสามารถก้องไกลได้หลายกิโลเมตรและบางครั้งกินเวลานานกว่า1 นาทีนักวิจัยพบว่าเสียงเหล่านี้มีความถี่อยู่ในช่วงที่มนุษย์สามารถได้ยินได้ชัดเจน จึงเป็นเหตุผลที่นักเดินทางในอดีตต่างจดจำได้อย่างแม่นยำ ตัวอย่างที่ชัดเจนคือบริเวณทะเลทรายบาดาอันจีลินในมองโกเลียซึ่งมีเนินทรายสูงกว่า100 เมตรเม็ดทรายในพื้นที่นี้มีขนาดใกล้เคียงกันเกือบทั้งหมดและแห้งจนแทบไม่มีความชื้นทุกครั้งที่ทรายไหลลงมาเสียงก้องคล้ายเครื่องดนตรีขนาดมหึมาก็จะดังขึ้นนักวิทยาศาสตร์เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการร้องเพลงของทรายหรือ Booming Sand ตามการออกเสียงแบบถอดเป็นภาษาไทย อย่างไรก็ตามปริศนาก็ยังไม่หมดง่ายๆ เพราะแม้ทฤษฎีเรื่องแรงเสียดทานของเม็ดทรายจะอธิบายได้ในหลายกรณี แต่ก็มีสถานที่บางแห่งที่เสียงเกิดขึ้น โดยไม่มีการเคลื่อนตัวของเนินทรายเลยบางครั้งกลางคืนที่สงบไม่มีลมไม่มีการไหลของทราย แต่กลับได้ยินเสียงก้องต่ำคล้ายแผ่นดินไหวเล็กๆ นี่จึงทำให้นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มตั้งข้อสงสัยว่าอาจมีปัจจัยอื่นที่เกี่ยวข้องเช่นการสั่นสะเทือนของชั้นหินใต้ดินอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน หรือแม้แต่แรงกดดันจากชั้นอากาศที่แตกต่างกัน แต่ยังไม่มีคำตอบที่เป็นเอกฉันท์ ดังนั้นแม้คำอธิบายทางฟิสิกส์จะช่วยคลายความสงสัยไปบางส่วน แต่ก็ยังเหลือช่องว่างให้ตั้งคำถามว่าเสียงสั่นสะเทือนบางประเภทนั้นมาจากทรายจริง ๆ หรือจากบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ทะเลทรายกันแน่ ตอนที่ 3 เสียงที่ไม่อาจอธิบายได้ แม้ทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์จะอธิบายได้ว่าการร้องเพลงของทรายเกิดจากแรงเสียดทานของเม็ดทราย แต่เสียงที่บันทึกได้ในบางพื้นที่กลับไม่เข้ากับหลักการนี้เลย นักวิจัยจากหลายประเทศเคยนำเครื่องตรวจจับความถี่เสียงลงไปวัดในทะเลทรายผลลัพธ์ที่ได้สร้างความประหลาดใจอย่างมาก เพราะเสียงบางครั้งมีรูปแบบที่สม่ำเสมอและต่อเนื่องราวกับเป็น จังหวะที่ใครบางคนตั้งใจสร้างขึ้นเสียงเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงการก้องต่ำแบบธรรมชาติ แต่กลับคล้ายสัญญาณของเครื่องจักรหรือแม้กระทั่งคล้ายเสียงชีพจรของหัวใจมนุษย์ หนึ่งในการสำรวจในทะเลทรายโกบีพบว่ามีเสียงลึกลับที่เกิดขึ้นในช่วงกลางดึก ทั้งที่ไม่มีลมไม่มีการเคลื่อนตัวของทรายเลย เสียงนั้นเริ่มจากความถี่ต่ำแล้วค่อยๆดังขึ้นจนคนในคณะต้องหยุดหายใจเพื่อฟังชัดๆ จากนั้นเสียงก็จางหายไปราวกับไม่เคยเกิดขึ้นผลการตรวจสอบยืนยันว่ามันไม่ใช่แผ่นดินไหวและไม่เกี่ยวกับการสั่นสะเทือนของภูเขาไฟใดๆ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าในบางกรณีเสียงดังกล่าวไม่ได้เกิดจากใต้พื้นดินโดยตรงแต่กลับสะท้อนอยู่ในอากาศเหมือนมีต้นกำเนิดที่ซ่อนอยู่ลึกลงไปแล้วค่อยส่งคลื่นเสียงขึ้นมาให้เราได้ยินบนผิวโลก นักวิจัยบางคนถึงกับตั้งข้อสงสัยว่าอาจมีโพรงขนาดใหญ่หรือห้องว่างใต้ทะเลทรายที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนห้องสะท้อนเสียง ขนาดมหึมาแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานชัดเจน ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่ทำให้เสียงเหล่านี้ยิ่งน่าพิศวงคือมันไม่สามารถทำนายได้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไรและที่ไหนบางครั้งมันหายไปเป็นเดือนๆแต่บางครั้งกลับดังขึ้นต่อเนื่องหลายคืนติดกันทำให้ผู้ที่ศึกษาไม่สามารถเก็บข้อมูลได้ครบถ้วน ทั้งหมดนี้ทำให้เสียงสั่นสะเทือนบางประเภทกลายเป็นปริศนาที่วิทยาศาสตร์ยังอธิบายไม่ได้ชัดเจนและเปิดโอกาสให้เกิดสมมติฐานใหม่ๆที่ไม่จำกัดเพียงแค่คำตอบทางธรรมชาติ ตอนที่ 4 เรื่องเล่าของชนเผ่าพื้นเมือง ก่อนที่นักวิทยาศาสตร์จะพยายามอธิบายปรากฏการณ์เสียงลึกลับใต้ทะเลทรายชนเผ่าพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ตามพื้นที่เหล่านี้ได้สร้างเรื่องเล่าและตำนานเกี่ยวกับเสียงปริศนาไว้นานหลายร้อยปีแต่ละเผ่าต่างตีความไปตามความเชื่อของตนเองและบางเรื่องก็ชวนให้ผู้ฟังถึงกับขนลุก ชนเผ่าเบดูอินในแถบซาฮาราเล่าว่าทุกครั้งที่พวกเขาได้ยินเสียงก้องต่ำจากใต้ผืนทรายนั่นคือเสียงของวิญญาณนักรบที่ล้มตายในสงครามโบราณเสียงเหล่านั้นเป็นเหมือนคำเตือนแก่ผู้ที่คิดจะบุกรุกเข้าไปยังดินแดนต้องห้ามมีตำนานบางเรื่องเล่าว่าหากใครได้ยินเสียงนั้นชัดเจนเกินไปจะต้องพบกับโชคร้ายหรือเจ็บป่วยโดยหาสาเหตุไม่ได้ ในเอเชียกลางชนเผ่าเร่ร่อนแถบทะเลทรายโกบีเชื่อว่าเสียงเหล่านี้เป็นการสื่อสารของสิ่งมีชีวิตใต้ดินที่เรียกว่า วิญญาณทราย พวกเขาเล่าว่าเมื่อใดที่เสียงดังขึ้นยาวนานแสดงว่าวิญญาณเหล่านั้นกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้ผืนดินเพื่อปกป้องความลับบางอย่างไม่ให้มนุษย์ล่วงรู้ บางตำนานยังบอกเล่าถึงสัตว์ประหลาดในตำนานเช่น งูยักษ์แห่งทะเลทราย ที่นอนหลับอยู่ลึกลงไปใต้พื้นทรายทุกครั้งที่มันขยับตัวเล็กน้อยผืนดินก็สั่นสะเทือนและปล่อยเสียงต่ำออกมาราวกับการหายใจของสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาเรื่องเล่านี้ถูกใช้เตือนเด็กๆในชนเผ่าว่าอย่าเดินลึกเข้าไปในทะเลทรายเพียงลำพัง ในบางพื้นที่ชาวบ้านยังเชื่อว่าเสียงลึกลับเหล่านี้ไม่ใช่เพียงคำเตือนแต่เป็นคำสาปของทะเลทรายผู้ที่ได้ยินเสียงและไม่ให้ความเคารพต่อธรรมชาติจะหลงทางและหายสาบสูญไปตลอดกาลนี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมเส้นทางสายไหมและเส้นทางการค้าหลายเส้นจึงเต็มไปด้วยเรื่องเล่าของผู้ที่ไม่เคยกลับมา เมื่อฟังเรื่องเล่าเหล่านี้จะเห็นได้ว่าชนเผ่าพื้นเมืองต่างพยายามอธิบายสิ่งที่ไม่เข้าใจด้วยความเชื่อและจินตนาการและบางครั้งเรื่องเล่าก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคนแม้จะไม่มีหลักฐานยืนยันแต่ความขลังและความลี้ลับของเสียงใต้ทะเลทรายยังคงถูกเล่าขานไม่รู้จบ ตอนที่ 5 สมมติฐานเหนือธรรมชาติ เมื่อคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถคลายปริศนาทั้งหมดได้หลายคนจึงหันไปมองในอีกมิติหนึ่งนั่นคือ สมมติฐานเหนือธรรมชาติ ซึ่งแม้จะฟังดูเหลือเชื่อแต่กลับมีผู้เชื่อถือจำนวนไม่น้อย บางทฤษฎีกล่าวว่าเสียงสั่นสะเทือนใต้ทะเลทรายอาจเป็นสัญญาณจากสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่ซ่อนตัวอยู่ใต้พื้นดินมาเป็นเวลานานฐานทัพหรือยานขนาดใหญ่ที่ถูกฝังอยู่ใต้ชั้นทรายอาจกำลังส่งคลื่นเสียงออกมาเพื่อสื่อสารกับใครบางคนหรืออาจเป็นเพียงผลพลอยได้จากเทคโนโลยีที่มนุษย์ยังไม่เข้าใจ ผู้ที่สนับสนุนแนวคิดนี้มักอ้างว่าเสียงที่ได้ยินบางครั้งมีรูปแบบที่ชัดเจนคล้ายรหัสหรือข้อความที่ตั้งใจส่งออกมามากกว่าจะเป็นเสียงจากธรรมชาติเพราะธรรมชาติมักไร้ระเบียบแต่เสียงที่บันทึกได้บางชุดกลับมีความสม่ำเสมอและต่อเนื่องราวกับการสื่อสารจริงๆ อีกสมมติฐานหนึ่งที่น่าขนลุกไม่แพ้กันคือความเชื่อว่าเสียงเหล่านี้เป็นเสียงสะท้อนของโลกราวกับดาวเคราะห์กำลังบอกเล่าเรื่องราวของมันเองนักปรัชญาบางกลุ่มถึงกับเสนอว่าโลกอาจมีจิตสำนึกในรูปแบบที่มนุษย์ไม่เข้าใจและเสียงก้องจากทะเลทรายอาจเป็นการแสดงออกของสิ่งนั้น ในบางความเชื่อของลัทธิเร้นลับเสียงปริศนาในทะเลทรายถูกมองว่าเป็นสะพานระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณพวกเขาเชื่อว่าคลื่นความถี่ที่ต่ำและยาวนานสามารถเปิดประตูเชื่อมมิติทำให้สิ่งที่อยู่ต่างภพแทรกตัวเข้ามาได้เรื่องนี้อาจอธิบายได้ว่าทำไมบางคนที่ได้ยินเสียงถึงรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองหรือได้ยินเสียงกระซิบที่ไม่สามารถบันทึกลงเครื่องมือใดๆไม่ว่าจะเป็นฐานทัพลับของสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวเสียงสะท้อนของโลกที่มีชีวิตหรือคลื่นที่เปิดทางสู่โลกวิญญาณทุกทฤษฎีล้วนสะท้อนความจริงเพียงข้อเดียวนั่นคือเสียงใต้ทะเลทรายยังคงเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่อาจทำความเข้าใจได้จนถึงทุกวันนี้ ตอนที่ 6 การสำรวจสมัยใหม่ ในยุคปัจจุบันนักวิจัยและนักธรณีวิทยาได้เริ่มนำเทคโนโลยีทันสมัยมาศึกษาเสียงสั่นสะเทือนใต้ทะเลทราย เครื่องตรวจจับความถี่และเซ็นเซอร์สั่นสะเทือนถูกติดตั้งในหลายพื้นที่ทั้งบนเนินทรายและใต้พื้นผิวเพื่อบันทึกข้อมูลเชิงลึก สิ่งที่ค้นพบกลับสร้างความประหลาดใจยิ่งกว่าเดิมบางครั้งเสียงที่ได้ยินมีรูปแบบซ้ำๆคล้ายการสื่อสาร หรือจังหวะที่ถูกควบคุมราวกับมีใคร หรือบางสิ่งกำลังส่งสัญญาณให้โลกภายนอกฟัง แต่เมื่อขุดลงไปหรือใช้เทคโนโลยีเรดาร์ตรวจสอบกลับไม่พบโพรงหรือสิ่งก่อสร้างใดๆนอกจากชั้นทรายและชั้นหินธรรมชาติ นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มเสนอว่าเสียงเหล่านี้อาจเกิดจากแรงสั่นสะเทือนใต้ดินที่สะสมมานานและถูกปลดปล่อยออกมาเป็นคลื่นเสียงเมื่อสภาพแวดล้อมเอื้ออำนวยเช่นอุณหภูมิที่ลดต่ำในเวลากลางคืนหรือการเปลี่ยนแปลงความดันอากาศแต่ทฤษฎีนี้ก็ยังไม่สามารถอธิบายเสียงบางประเภทได้ทั้งหมด นอกจากนี้มีการสังเกตว่าเสียงใต้ทะเลทรายบางครั้งดังขึ้นในเวลาที่ไม่มีลมไม่มีฝนและไม่มีการไหลตัวของทรายความสม่ำเสมอของคลื่นเสียงและความต่อเนื่องที่ยาวนานทำให้เกิดความสงสัยว่าอาจมีปัจจัยที่มนุษย์ยังไม่รู้จักเกี่ยวข้องเช่นโพรงใต้ดินขนาดใหญ่หรือแม้แต่ปรากฏการณ์ธรรมชาติบางอย่างที่ยังไม่เคยถูกบันทึกมาก่อน แม้จะมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดเสียงลึกลับเหล่านี้ก็ยังคงท้าทายนักวิจัยอยู่เสมอหลายคนบอกว่าการได้ยินเสียงเหล่านี้เหมือนเป็นการเผชิญหน้ากับความลึกลับของโลกโดยตรงเป็นสิ่งที่ยืนยันได้เพียงข้อเดียวว่าโลกยังมีความลับมากกว่าที่เราจะเข้าใจ การสำรวจสมัยใหม่ยังคงดำเนินต่อไปนักวิจัยยังติดตั้งเซ็นเซอร์เพิ่มขึ้นและพยายามบันทึกเสียงในช่วงเวลาที่แตกต่างกันของวันและฤดูกาล เพื่อหวังว่าในอนาคตจะสามารถทำความเข้าใจกับปรากฏการณ์นี้ได้ชัดเจนมากขึ้นแต่จนถึงปัจจุบันเสียงใต้ทะเลทรายยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่น่าหลงใหลที่สุดในโลก ตอนที่ 7 ความรู้สึกของผู้ที่เคยได้ยิน ผู้ที่เคยได้ยินเสียงสั่นสะเทือนใต้ทะเลทรายต่างบอกว่าประสบการณ์นี้ไม่เหมือนการได้ยินเสียงธรรมดาแต่เป็นความรู้สึกที่กระทบทั้งร่างกายและจิตใจ บางคนรู้สึกเหมือนคลื่นสั่นสะเทือนวิ่งผ่านร่างกายจากหัวจรดเท้าราวกับผืนทรายทั้งหมดกำลังส่งพลังงานออกมาให้รับรู้เสียงบางครั้งต่ำจนแทบไม่ได้ยินแต่บางครั้งกลับดังก้องกังวานจนสามารถทำให้หัวใจเต้นแรงหรือเวียนหัว มีรายงานว่าผู้ฟังบางคนได้ยินเสียงกระซิบที่เหมือนมีใครพูดอยู่ใกล้ๆทั้งที่รอบตัวไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆบางคนได้ยินจังหวะคล้ายชีพจรหรือเสียงเรียกชื่อทำให้เกิดความรู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังเฝ้ามองหรือสื่อสารอยู่ใต้ผืนทราย ผู้ที่อยู่ในทะเลทรายกลางคืนเล่าว่าเสียงเหล่านี้ทำให้เกิดความหวาดระแวงและความตื่นตัวเสียงที่ดังขึ้นแบบไม่คาดคิดทำให้หลายคนรู้สึกเหมือนอยู่ในสถานที่ต้องห้ามหรือกำลังเผชิญหน้ากับความลึกลับของธรรมชาติที่เกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์นักสำรวจหรือคนทั่วไปการได้ยินเสียงใต้ทะเลทรายมักทิ้งความประทับใจและความสงสัยไว้ในใจทุกครั้งที่ได้ยินจะทำให้ผู้ฟังตั้งคำถามว่าเสียงเหล่านี้มาจากธรรมชาติหรือบางสิ่งที่เรายังไม่เคยพบเจอ เสียงใต้ทะเลทรายจึงไม่ใช่เพียงเสียงที่ได้ยินแต่เป็นประสบการณ์ที่ทำให้สัมผัสได้ถึงความลึกลับของโลกและทำให้เรารู้สึกใกล้ชิดกับความลับที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนทรายกว้างใหญ่ เสียงสั่นสะเทือนใต้ทะเลทรายยังคงเป็นปริศนาที่ท้าทายทั้งนักวิทยาศาสตร์และผู้ที่หลงใหลในความลี้ลับจากเรื่องเล่าของชนเผ่าพื้นเมืองจนถึงการสำรวจด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ทุกหลักฐานล้วนสะท้อนความจริงเพียงข้อเดียวว่าโลกของเรายังเต็มไปด้วยสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจ บางครั้งเสียงเหล่านี้อาจเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติแต่บางครั้งก็เหมือนการส่งสัญญาณจากบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนทรายหรือแม้กระทั่งมิติที่มนุษย์ยังไม่เคยสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ตำนานหรือความเชื่อเหนือธรรมชาติสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือเสียงเหล่านี้ทำให้เรารู้สึกถึงความยิ่งใหญ่และความลึกลับของโลกใบนี้ และหากคุณเคยได้ยินเสียงสั่นสะเทือนเหล่านี้ด้วยตัวเองอย่าลืมฟังอย่างระมัดระวังเพราะใต้ผืนทรายที่เงียบสงัดเสียงแห่งความลึกลับยังคงรอให้เราเข้าใจมัน นี่คือเรื่องราวของเสียงสั่นสะเทือนลึกลับใต้ทะเลทรายปริศนาที่โลกยังไม่สามารถอธิบายได้และอาจยังคงอยู่ต่อไปอีกหลายชั่วอายุคน